พี่เป็นคนจน จึงต้องจำทนทำงาน เหนื่อยแรง เหมือนดังกำบันดาล น้องคานโอ
สวัสดีครับ สวัสดีชมรมคนรักเครื่องเสียงทุกๆท่านนะครับ มาตามคำเรียกร้องครับสำหรับช่วงนี้หาตัวจับยากนะครับเจ้า FA หรือว่า First M Pro นะครับ วันนี้เอาของแรงเลยนะครับ เอาตัว DXB ห้าพันสอง RMS นะครับ ก็คือตัวแรงของเขาเลยนะครับ ขับข้างละสี่นี่สบายๆนะครับ ดอกเบสข้างละสี่นี่สบายๆ รวมแล้วคู่นี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ สิบหก ดอกนะครับ แบบชุดแรงๆได้สบายๆนะครับอ่ะมาดูตัวรุ่นนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หลังเป็น XLR ทั้งหมดนะครับอ่ะสำหรับฟังก์ชันการใช้งานทุกคนก็น่าจะรู้ดีแล้วนะครับสำหรับเจ้า FA นะครับ DXB ห้าพันสอง RMS นะครับ วันนี้ชารีซาวครับมีมา สอง เครื่องนะครับ สอง เครื่องสภาพแกะกล่องเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นมือ สอง นะครับ เราก็จัดให้ราคามือ สอง นะครับ เพียงนะครับ หมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หมื่นหกพัน กับอีก ห้าร้อย บาทเท่านั้น ได้ Power Amp ขับข้างละ สี่ นี่สบายๆนะครับ แล้วก็บริการหลังการขายถือว่าค่ายนี้สุดยอดนะครับ ส่งไปเลยนะครับ บริษัทเขาดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบสนใจก็ฝากเคาะหน้าจอกัน สอง ทีนะครับสำหรับเจ้า FA DXB ห้าพันสอง RMS นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
โอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะนาย